วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมด Beauty ในกล้องหน้าของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 มีอะไรให้เราเล่นมั่ง มันน่าประทับใจขนาดไหน ดูเอาเองก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเราไปดูว่ามีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นมั่ง เราก็เข้าไปในกล้องที่จ้า มีคนเคยถามว่ามันจะสลับกล้องหน้ากล้องหลังยังไง ดูคลิปนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกัน ติดตามมาก็น่าจะรู้นะเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังจะทำยังไงอะนะพี่ไม่รู้พี่นี่ผมก็แปลกใจเลย <laughs> มันไม่ยากไม่ใช่เหรองงมาเราก็เข้าไปในกล้องเมื่อเราเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกนี่ตรงเนี้ยไอ้ลูกศรย้อนกลับอย่างเงี้ยเนี่ยนะยูเทิร์นเนี่ยนะ ไม่ใช่ยูเทิร์นสิ มันเรียกเครื่องหมายย้อนวงเวียนเครื่องหมายวงเวียนนะพี่เหมือนเครื่องหมายวงเวียนอันเนี้ยเป็นการสลับ กล้องหน้ากล้องหลังตอนนี้มันอยู่ที่กล้องหลังเนาะแล้วก็สลับเป็นกล้องหน้าก็กดลงไปหนึ่งทีจึก มันก็จะสลับมาเป็นกล้องหน้าโอเคไหม แล้วเราก็ลองดูโหมด Beauty ของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่เราก็มาเปิดโหมด Beauty มีอะไรให้เราเล่นมั่งมาดูเลยกดจึกลงไปนี่มันก็จะมีอะไรนะมีผิวเนียน มีหน้าเรียวมีตาโต นะดูผิวเนียนก่อนแล้วกันมันขึ้นฟังก์ชันผิวเนียนมาเนี่ยนะเราก็กดลองเลือกไปให้ต่ำสุดถ้าผิวไม่เนียนเลยไม่ได้สนใจเลย เป็นอย่างนี้นะถ้าเนียนจะเป็นยังไง เนียนขึ้นไหม เหมือนภาพมันมัวขึ้นมากกว่า เหมือนภาพมันมัวขึ้นมากกว่าก็ไม่รู้ไปเล่นเอากันแล้วกันผมว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งนะ ได้ประมาณหนึ่งอะพี่นะโอเคเอาประมาณหนึ่งเถอะลองไปดูหน้าเรียวบ้างเหลาคางอันนี้เป็นฟังก์ชันเหลาคาง เหลาคางหน้าเราออกเหลี่ยมนิดนึง ลองทำหน้าเหลี่ยมๆ แล้วเหลาขึ้นมา มันก็เหลาได้นิดนึงนะมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหเหลาจนแหลมเปียวหรอก <laughs> ไม่เหลาคางออกหน่อยนึงนิดนึงอ่ะมันก็โอเคก็พอให้เป็น พอให้เป็นกระสายยายาไม่รู้จะเรียกอะไร <laughs> โอเคเราไปโหมดตาโตเอาไปโหมดตาโตดู มันผูกกันเราไม่ทำงานโหมดตาโตลองกดโหมดตาโตจึ๊ก แล้วเราลองดูที่มันจะโตขึ้นแค่ไหน โตไหมผมไม่รู้สึกว่ามันโตขึ้นเลยอะ ผมว่ามันจะโตง่ายกว่านี้ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้แล้วเราก็ทำตา โอ้โห ตาโตแล้วพี่ไม่ใช่ผมทำเองมันไม่ใช่ฟังก์ชันของกล้องมันทำหรอก อันนี้เนี่ย มันได้ประมาณหนึ่งมันแทบไม่เห็นฟัง ไม่เห็นเลยอ่ะไหนดูซิเอาใหม่เอาทำตานิ่งๆนะ คุณเห็นมันโตขึ้นไหม คุณเห็นมันโตขึ้นไหม ผมไม่มีความรู้สึกว่ามันโตขึ้นเลย ผมว่าทำตาโตทำเองง่ายกว่า แล้วถ่าย แล้วกดถ่ายไปอ๋ออันเนี้ยอ่ะพอละ พอละ เยอะแล้วล่ะ โอเค แล้วก็กดถ่ายไปแบบเนี้ย มันน่าจะได้ตาโตง่ายกว่า คือ เราก็เบิ่งตาให้มันโตสักที <laughs> ไม่ต้องพึ่งพาฟังก์ชันของกล้องหรอกนะ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ คือไม่ได้ คือถ้าถ่ายแล้วหล่อก็ไม่ใช่กล้องแล้วล่ะพี่มันตอแหลอ่ะก็ไม่ใช่ มันก็ควรจะเป็นตัวเราเวลาถ่ายนะเดี๋ยวจะเอาฮารุฮาราอะไรต่างๆได้ประมาณหนึ่งพี่ นอกนั้นก็ไปแต่งในแกลเลอรี่ หรือแต่งในคำภาพเอาก็แล้วกัน อ่ะ เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับโหมด beauty สำหรับกล้องหน้าในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ